กินหน่อยต้นแล้วมั้ย
เดี๋ยวเพื่อนสิแตก
ปกติพี่ป๊อปไม่ชอบดื่มนี่
เออปกติพี่ป๊อปไม่ชอบดื่มใจไอ้ก่าว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เป็นยังได้นางตัก
ผมกลัว เอ่อแฟนเขาจะว่า
มันคอมเมนต์เขาดิมันก็ไม่เห็นหนาวนะ
เออ
วันนี้วันนี้วันนี้ถาม
น้องเป็นไฟต้องเงินดิ
กินไหมน้องกินไหม
เอาเร็วรักสามเสาบาทนี่
เอาผมถามหน่อย
คือมาช่วงโดนเลยมือคือบ่มา
อ่า โอ้ยืนบอกเกินตีแล้วนี่
เตรียมของเตรียมโอ้เห็นงานผู้เดียวเมื่อยดิ
ก็คุยกันดีๆอย่ามีปากเสียงคุยกันดีๆอย่า
เก่งอยู่แล้วเป็นยังดอก
นั่นเลยนั่นหมายเขาดิ ถ้าวันหนึ่งพี่ป๊อปเรียนมาอย่างเงี้ยนะ ป๊อปมาอย่างนี้นะ เจ้าเย็นไหม
มามาฮะมางานทำงานตลอดผมใจอยู่ว่า
เรือ
ไม่ใช่หรอ